โรงเรียน Chumchon Doichang ได้เข้าร่วมโครงการอัจฉริยะเกษตรปราณีตในโรงเรียน Science Technology and Innovation ได้ทำการวางแผนสมาร์ทฟาร์มและทำการผลิตผลผลิตต่างๆในโครงการ โดยได้ทำการปลูกพืชเมืองหนาว เลี้ยงไส้เดือนดิน เลี้ยงหมูดำ เลี้ยงไก่กระดูกดำและไก่ไข่ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง จึงได้ช่วยกันวางแผนลดต้นทุนอาหารในการเลี้ยงสัตว์ต่างๆ โดยการศึกษาค้นคว้าพบว่าหญ้าเนเปียร์มีคุณค่าทางอาหารสัตว์สูง รวมถึงสามารถเติบโตเร็วในดินร่วนปนทรายถึงดินเหนียว ให้ผลผลิตต่อไร่สูง สามารถเก็บเกี่ยวได้ตลอดทั้งปี ผู้จัดทำโครงงานจึงอยากจะศึกษาการเจริญเติบโตของหญ้าเนเปียร์ บริเวณพื้นที่ห้องเรียนสาขาบ้านใหม่พัฒนา ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีอุณหภูมิต่ำ หนาวเย็นตลอดทั้งปี และศึกษาคุณภาพดินก่อนและหลังใส่ปุ๋ยให้กับหญ้าเนเปียร์ ในระยะที่หนึ่งรู้จักพื้นที่ ได้มีการสำรวจพื้นที่ในการที่จะปลูกต้นหญ้าเนเปียร์ โดยทำการปลูกหญ้าเนเปียร์ที่ห้องเรียนสาขาบ้านใหม่พัฒนา และทำการตรวจสอบคุณภาพดินก่อนที่จะปลูกหญ้าเนเปียร์ โดยการตรวจสอบคุณภาพดินมีวิธีการดังนี้ หนึ่ง หาพื้นที่เก็บตัวอย่างดินจำนวน ห้า จุด สอง เก็บตัวอย่างดิน สาม พอเก็บครบ ห้า จุด ให้นำดินแต่ละจุดผสมกับน้ำให้เข้ากัน จากนั้นปล่อยให้ดินตกตะกอน สี่ น้ำแต่ละจุดใสแล้ว ก็นำมาทดสอบคุณภาพดิน โดยหาค่า พี เอช ค่า เค พี เอ็น ซึ่งเป็นธาตุอาหารที่สำคัญของพืชที่ใช้ในการเจริญเติบโต ในการตรวจสอบคุณภาพดิน พบว่าค่า พี เอช ความเป็นกรดเบส ภายในดินมีค่า พี เอช ห้าถึงหก ทั้ง ห้า จุด ซึ่งเป็นค่า พี เอช ที่เหมาะสมแก่การปลูกพืช ในส่วนของค่า N ไนโตรเจน P ฟอสฟอรัส K โพแทสเซียม ซึ่งเป็นสารอาหารภายในดินที่พืชต้องการทั้ง ห้า จุดพบว่าค่า K โพแทสเซียมในดินสูงทุกจุด ซึ่งค่า K โพแทสเซียมช่วยในการสร้างโปรตีน ทำให้ผลมีคุณภาพ ลดโรคพืช ส่วนค่า N ไนโตรเจน P ฟอสฟอรัสในดินต่ำ ส่งผลให้ลำต้นผอม กิ่งก้านเล็ก และมีใบน้อยพืชจะไม่เติบโตหรือโตช้ามาก ลำต้นเตี้ย ไม่ผลิดอกออกผล ในระยะที่สอง เรียนรู้วางแผน จากการสำรวจพื้นที่และตรวจสอบคุณภาพดินแล้ว พบว่าสารอาหารภายในดินต่ำ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง จึงได้ช่วยการวางแผนที่จะปรับคุณภาพดิน ได้ค้นคว้าข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต สอบถามผู้เชี่ยวชาญ ครู และได้ทำการวางแผนการปลูกหญ้าเนเปียร์ โดยหาพื้นที่ในการปลูก เว้นระยะห่างในการปลูกหญ้าแต่ละต้น และใส่ปุ๋ยคอกในการปรับคุณภาพดิน เพื่อที่จะช่วยเรื่องการเจริญเติบโตของต้นพืช ในระยะที่สาม ริเริ่มปฏิบัติการ จากการวางแผนการปลูกหญ้าและปรับคุณภาพดินแล้ว นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง เริ่มลงมือปลูกหญ้าเนเปียร์ ใส่ปุ๋ยคอกตามการวางแผนที่ผ่านมา และทำการจดบันทึกการเจริญเติบโตของหญ้าเนเปียร์จำนวน ห้า ต้นที่เป็นต้นทดลองทุกวันอังคารของสัปดาห์ จนกว่าต้นหญ้าเนเปียร์จะเจริญเติบโตพร้อมเก็บเกี่ยว และจะทำการตรวจสอบคุณภาพดินหลังปลูกหญ้าเนเปียร์อีกครั้งหลังเก็บเกี่ยว จากนั้นจะทำการนำหญ้าเนเปียร์ที่เจริญเติบโตเต็มที่นำไปตรวจค่าสารอาหารในต้นหญ้าเนเปียร์ต่อไปค่ะ